สวัสดีนะคะเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tarot Abundance by Apinya ขออนุญาตคารุครูบาอาจารย์เพื่อนๆด้วยนะคะ ก็ วันนี้น่าจะมาไวไปไวนะคะ ภารกิจเสาร์อาทิตย์ ขออนุญาตเพื่อนๆนะคะ ที่จะตัดต่อมาเป็น short เพื่อมา rerun ก็ อ่าฮะ ขออนุญาตให้ได้มีงานออกมา มา rerun เพราะเพื่อนน่าจะไม่ได้ดูกันครบทุกคลิปหรอกนะคะ เสน่ห์ทางวาจา อันนี้เกิดเกิดการ ระลึก รู้เกี่ยวกับกายและจิตพระพิฆเนศค่ะ ก็ อู้นะ การที่เพื่อนๆปฏิบัติจนจนเห็นจิตเห็นกายหรือมีพลังงานอาจจะยังไม่ถึงในวันนี้หรือเห็นแล้วไม่ทราบว่าเห็นหรือเป็นพลังงานที่เป็นอาการของจิตทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแล้วเราก้าวข้ามเรารู้ว่ามันเป็นมันไม่ใช่เรามันเป็นเรื่องของผู้รู้มันคือพลังงานมันคือสิ่งที่ ที่ ต่างสัมผัสต่างเห็นได้ด้วยตนเองเห็นแก่ผู้ปฏิบัติเพราะว่าเรื่องทางการปฏิบัติสมาธิภาวนากรรมฐานนั้นไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับการอ่านเป็นเรื่องเกี่ยวกับปฏิบัติเพราะฉะนั้นอ่ะ ความสำเร็จจะอยู่เมื่อเมื่อเราได้ใช้ใช้วาจาที่ เป็นมัทุรสวาจาเนาะเมื่อไหร่ที่เราได้ใช้มัทุรสวาจาเนี่ยมันก็จะจะได้เกิดความสำเร็จเกี่ยวกับทางโลกด้วยว่ามันมีสิ่งใดจะบอกอีกไหมคะเอ้าตก ตกสองเลย เนี่ยมัทุรสวาจาเป็นเป็นผู้ที่มีแต่ความเมตตามากๆนะอาจจะมีเรื่องเรื่องธาตุน้ำเสียหายมั่งช่วงนี้ก็ อ่า บอกเลยว่า อารมณ์อ่าระมัดระวังเรื่องเรื่องเรื่องอารมณ์นิดนึงเนาะมันอาจจะแบบ อ่าพลังงานของ เอ่อ เรื่องเรื่องธาตุน้ำเนี่ยจะเป็นเรื่องอารมณ์ความรู้สึกใช่ไหมคะเพื่อนเพราะฉะนั้นน่ะมันอาจจะมีอารมณ์ที่ เราอาจจะแฮปปี้ดีอยู่แต่ระวังความรู้สึกของพลังงานอื่นๆมากระทบนะระวังพลังงานที่มากระทบเพราะฉะนั้นไม่ได้มากมายค่ะไม่ได้มากมายนะ ว้าวเย้นะ ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรความโชคดีที่พระพิฆเนศมาให้เนี่ยค่ะท่านจะทำให้ทุกกิจการงานเพื่อนๆนะทุเลาทุเลาทุเลาเบาบางลงไม่ว่าจะทำเรื่องทางโลกทางธรรมอะไรนะคะอุ้ยตกตกอะไรตกอ่ะ อ๋อ นะ อ๋อก็จะมีผู้ดูแลนะไม่ว่าไม่ว่าในในชีวิตจะเกิดอะไรขึ้นค่ะเพื่อนๆจะมีผู้ผู้อุปถัมภ์ผู้ดูแลนะทำให้เรื่องราวมันทุเลาได้นะคะแล้วก็